After dusk, and it's
เหี้ยสับหลอกเป็นโรนัล โดเลยไอ้
I have an odd feeling about this one.
เหี้ย
มันกวนตีนมันไม่อยากให้เราเจอห้องเลย
แม่งเนี่ย เออ
แบบว่าสมมติพอตอนก่อนเราเข้าไปใช่ไหมมันอยู่ห้องฝั่ง เดิมเลยพอเราเข้าไปปุ๊บไม่ไม่เกิดความ
Surveillance shows metal detectors all around the entrance,
ลับได้ให้
so you've got to find a way past them.
มีไอ้นี่กลไกฮอกวอตส์อยู่
Again.
If you cut power to the nearby electric box, those detectors should go down.
ห้องความ ลับ ฆ่าเมนนี่มึงนี่ยืนเออตายไปซะ ขัดจังหวะทำมาหากิน อู้กาดอู้
ล็อกดาวน์ขึ้นบันไดไม่ได้
The storage room is blocked off with sturdy metal doors, yeah?
คืออะไร มันมีกำลังใจในการขึ้นบันไดอะไร
If you find and cut me into the security boxes, I can
สัตว์
เออ
unlock them from here.
เป็นจี้เนี่ยแน่
สรรหา นะ
Now do the other one.
เอ้าอันนี้อยู่ไหนอะหาไม่เจอ
ดานิขวัญ
Look out, guard.
โดนกูเน่
Bleary! There's probably rats in the walls.
เพิ่งเห็นกูแหมตาดีเนาะมองหลังมองเป็นด้วยแหมเล่นเล่นในบายเก่งวะเนี่ยครับชอบมองหลังเนี่ย
มองหลังไงเปิร์กมองหลัง
เข้าเฟซบุ๊กก่อน
Okay,
ขอรหัส ไวไฟ
have a breather while I fix this.
เจอห้องกล้องอย่างพี่เจอแล้ว
เจอแล้ว
Say, uh, just wondering,
เรา ต้องหาเลย
where'd you buy that cologne?
เราต้องรอเข้าไป interact กับตู้เซฟ
The vault has got to be there, yeah?
สิบ เก้าแปด เจ็ด หก
Body bag case deployed.
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งภาพ
Got it. Doors should be open. Oh, they got some nasty security in place, but they didn't count on old lock, yeah? Put a blocker on that keypad to stop the code from cycling.
เย็ดแม่ไอ้ซันกูหลบด้วยไอ้เหี้ย
ใช่มันเดินลงมา
Now you have to get inside the auctioneer's office and get the code.
กูแม่ งสองทางเลย สัตว์
He should be carrying the keycard to it on his person.
Guard.
บอกเลยนะได้ยิงแน่พี่รู้แค่นี้
อืม
ถ้ามาเดินเข้ามาได้ยิงแน่ เดินจริง ด้วย
Maybe if you cut the power nearby, he'll come to investigate what's going on, yeah?
เดิน ยิง
มันยิงมาแล้วพี่ดูฝั่งนู้นให้ด้วย
นี่อยู่นี่อยู่
I don't know what happened. Uh, probably just old batteries in this thing.
นั่น เอ็น พี ซี จะฆ่าอะไรเก็บศพปะล่ะ
มีขี้ ขี้สงสัยจริงๆไม่ดู
Guard, stay back.
กูจะมาร์คกันไปก่อนกูหยุด
จะฆ่าคนตรงนี้เวลามันชอบมันเลยนะ
โดนเท่าไหร่ กูรำคาญตัวบนมากกว่านะ
Watch out.
เออต้องเอ้ต้องต้องเอาพี่ต้องเอาต้องเอาตัวบันไดตัวบันไดน่ารำคาญ
Guard.
มันจะคุมห้องใหญ่สุดกับห้องห้องตรงนี้ตามไปคุยให้
All clear here. Must be someone else on the channel.
มันก็จะเหลือแค่ตัวตรงนั้นสองตัวใช่ป่ะ
อืม
ที่เดินไปอยู่แค่นั้น อย่างละครึ่ง
Bleary, are you still standing around?
เราก็คอยดูเอา น่าเดี๋ยวพี่เอาศพไปเก็บห้องกล้องให้หน่อยเดี๋ยวเราจะไปปิดไฟ โอ้โหมันอยู่หน้าห้องไฟด้วยคนเฮ้ยสามตัวพี่มีสามตัว
Guard, careful.
อืม
Look out, guard.
ข้างบนมีสามตัว
Guard, careful.
โควต้าเหลือตัวเดียวไม่เป็นไร
ได้อยู่ไม่เป็นไรสามตัว
ก็ถ้าว่า จำเป็นก็แดกแดกหัวมันเนี่ย
อ๋อแต่ยังยังไม่รู้เลยห้องไฟอยู่ไหนอันนั้นรอบที่แล้ว โอ้โหเดินออกมาด้วยแหมสรรหา ชอบจังเลยเดินออกมาเนี่ย เกือบเห็นกูแล้ว
Look out, guard.
พวกกลัวแคชเชียร์ อ๋อนี่ห้องเครื่องมือ
Oh, nice bit of hardware that. Going to be useful for sure.
ที่เหลือหาเฮ้ย
Cut the electricity, friends.
ฮะเห็นอะไรไม่รู้พี่ เห็นอะไรอ่ะ
Guard, stay back.
อยู่ว่าเลิศพี่ หมดแล้วนะโควต้า
Nothing's going on. I just hit the button picking up the comm.
มั้งหมดแล้วล่ะ อยู่ที่ทันแล้วโควต้า แต่กี้ไม่เห็นอะไรไม่รู้เว้ย แล้วก็ถือปืนเฉยเลยฮึ มันงงเลย
เห็นเล็บขบตัว เอง
Body bag case right here.
ตกใจ มีบางสิ่งบางอย่าง
แต่เมื่อกี้เห็นทางขวากระเป๋าเหมือนของพี่ป่ะมันไอ้นี่เว้ย อ๋อ รู้แล้วเห็นอะไรเห็นศพคนนอนข้างนอกแน่เลยใช่
เหรอ
ตั้งนานไม่เห็นเพิ่งเห็นตอนเก็บ ดูตีนดิ อ่าไปเก็บหน่อยแล้วก็ สงสาร เห็นเก่งจังเลยโลนแม่ง อ๋อนี่ไงห้องกล้องมันจะเลยใช่ไหม กาดข้างบนจะเหลือสองตัวพี่ข้างหน้ามีตัวเดินขวา
เปลี่ยนไปทำงานนะ
gosh gosh
Get to the breaker box.
ปิดไฟเร็วเจ้าของงานเร็ว
Okay, now get the keycard from the auctioneer.
รีบมาก เก็บศพเหลืออันเดียว
Quietly.
เราคุยมันได้ได้แค่นี้
Ladies and gentlemen, there
แล้วมันก็จะมีตัวข้างล่างอะ survey อยู่ตัวหนึ่ง
all part of the
ที่มันจะชอบเดินเข้าห้องตู้เซฟอะ
lovely old building.
ก็ดีก็ยังดีเหลือตัวเดียว
Before you can say
พี่มีถุงศพไหม
นี่ มาคนตายเหรอ
เปล่าซันจะเอาก่อนซันลงไปเพราะว่าซันอยากฆ่า เอ็น พี ซี อ่ะพี่ได้ฆ่าข้างล่างอย่าง
Careful. Back.
ต้องไม่ฆ่ามันเหรอ
มันมันทำให้เราวิ่งยากอะพี่มันจะ alert ไง เวลาเราหนีการ์ดอะ
เอ็น พี ซี ล่างเหรอ
ใช่สองตัวพี่ลงไปเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ทีละตัวนะ แล้วก็เอาใส่ห้องกล้องเผื่อว่า
เอ็น พีซี เหรอ
ใช่ใช่ เอาตัวซ้ายก่อนนะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฝั่งห้องตู้เซฟที่เราวางการ์ดเพราะมันจะ
Get the key card.
อ๋อไอ้ห้องเนี่ยนะ
ใช่ไอห้องตู้เซฟนั่นแหละข้างล่างนะ
I found the key card!
Good. Now hurry up and turn the lights back on, or people will get suspicious and sound the alarm. Now move into the office, but stay quiet.
Found one.
เพราะว่าสมมติถ้าเกิดเพราะมันจะมีกาดอยู่ข้างล่างอ่ะตัวหนึ่งละแน่ๆที่มันจะชอบเดินเข้าห้องตู้เซฟอะ ไม่งั้นมันจะมันจะไม่ใช่ไม่ใช่เรียกว่าไม่ทัน
Look out, guard.
มันจะ หนีหลบลำบากหลบปุ๊บแม่ง alert อี กว่าเราอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
You need to hack the auctioneer's computer for the code, yeah? So,
อื ม
get hacking.
ระวังการ์ดนะพี่มีการ์ดอยู่ตัวหนึ่ง เคลียร์เลยใช่ไหมคน
อืม
เดี๋ยวรหัสผ่าน แล้วตอนต้องเข้าไปต้องค่อยๆเช็คให้ดี ก็ เดี๋ยวเราจะรอจนกว่าการ์ดมันจะเดินมาอีกรอบหนึ่งอะแล้วเดินไปอะถึงจะใส่รหัสนะ
อืม
หรือมันก็เห็นมันอยู่ตรงไหนก็ค่อยใส่ จะ mark ไว้ก่อน
Guard.
อันตรายนี่คือขั้นไคลแม็กซ์แล้ว ขั้นยกเขาไม่เท่าไหร่แต่ขั้นเอาของออกมานะลำบาก การ์ดมันชอบแบบอยู่ๆก็ฉลาด
อืม
อยู่อยากอยู่ก็อยากเป็นคนนั้นอย่างเงี้ย
มีบางสิ่งบางอย่าง
สองสองหกศูนย์
You should be able to see the code. Get it and go open the vault.
<laughs> รู้ดีแล้วรู้ดีแล้วมึงดู
Guard, careful.
สุดจีนเน็ตแน่
สองสองหกศูนย์นะ
Camera over there.
Don't enter the wrong code, or the alarm will sound.
อืม ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหมันเอาอย่างนี้เลยสันเอ้ย สันขวาจริงๆเลย
Okay, time to get in that vault. Chop chop.
โอเวอร์ก่อนกูกลัว
Stay out of frame. Watch out. Guard. Guard.
โอ้โห
Guard. Careful.
Now would be a good time to break out that torch you found before, friends.
Yeah, got it!
Guard.
Watch out, camera.
แล้วห้องนี่แบบ พอตอนตอนพอตอนมันเผามันเผาตรงๆกับไอ้ทางออกเลยนะถ้ากาเดินผ่านนี่คือเห็นเลยนะ
ไปนะ
Done!
มันตรงเลยแบบตรงดีเลย
ใช่
We're stealing stranger and stranger things here. Hook it onto a zipline.
กาดอยู่บนสองตัวแต่ยังไม่ขึ้นไปนะถ้าอยากเห็นตัวล่างก่อน
Look out. Guard.
นี่ไง เจอแล้วอยู่นี่
Watch out. Guard.
โอเคอยู่ขึ้นขวา สักพักอยู่สปอนใหม่มาอ้าจะเอ Stop him ตัวอยู่ไหนอะ
หาดู
Guard.
ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่พี่แอบตรงนั้นข้างนอกเลย ได้แล้วได้แล้ว
กูหาอีกตัวไม่เจอ
นี่นี่
Guard.
โหห้องห้องบันไดเดิมพี่ เฮ้ย ตาตาดีเฮ้ย ตาดีเฮ้ยตาดีมันเดินกลับมานะ
Look out. Guard.
ระวังตรงนี้นะพี่มันจะโผล่ตรงนี้
Watch out. Guard.
อ่าต่อไป กาดมีสองตัว
If there's nothing left you want to take, hurry and get back to the car.
เอาให้หมดบ้านกลัวให้หมด
Guard. Careful.
Look out. Guard.
ปล่อย mark เรื่อยๆแหมเดินทางที่กู
Watch out. Guard.
มาวิ่งเดินมาด้วยแหมกวนตีนนะ
Look out. Guard.
ระวังนะพี่พี่พี่ทางซ้ายตัวนึง <laughs> เราอยู่ตรงนี้มันก็เดินมาตรงนี้
Guard.
มาร์คให้หน่อยดิ
Careful.
mark อยู่พี่
Watch out.
มาร์คก่อน
Guard. Guard. Careful.
เดี๋ยวกูจะย้ายจุด
Guard. Look out. Guard. Guard.
แล้วเข้าไปขนนะ
โอ้กูค่อยๆไปขน
ตอนนั้นฝน
Look out. Guard. Watch out. Guard.
ต้องคอย mark เรื่อยๆเดี๋ยวเวลา mark หมด
No need to stay.
Camera.
Get out of there.
เข้าห้องอีกแล้วเข้าห้องเก่งเข้าห้องเก่ง
เอ็ดแม่มันมาร์คหน้ากู
Watch out. Camera.
Look out. Guard.
อีกตัว พ่ออยู่นู่น
Look out. Guard.
กูเข้าไปปุ๊บมันก็จะเลี้ยวเข้ามา อ๋อเมื่อตรงนี้ไม่เลี้ยวเด็กดี
Guard.
Guard. Look out. Camera.
โอ้โหโอ้โหโอ้ตาดีอยู่ก็ตาดี
Watch out. Guard.
อยู่ก็ใส่แว่นเนาะ
Guard.
มันหยิบไอ้ตู้ที่มันมีของสามอย่างมันหยิบซ้ายขวาได้นะพี่
Guard.
ใช่เหรอ
ใช่มันต้องหามุมดีๆมันหยิบได้
Guard.
ตอนนั้นซันซันลองมาคนเดียวได้เอ๊ะมันต้องได้ดิเออได้จริงด้วย มันเป็นมุมที่แบบใช่ใช่
เหรอ
Why aren't you leaving?
อืม
Why are เนี่ยมันก็จะพูดอยู่ตลอดเลยทำไมมึงไม่หนีสักทีมึงอยู่ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะกูก็ยกเขาไปเรื่อยไม่สนใจ โอ้โห เสียงที่แสบแก้วหูดีจริงๆรู้สึกแบบเสียวถึงตูดเลย
Look out, guard.
เอายกเขาอ่ะกูบอก
รับไปพี่ วิ่งกูวิ่งแล้วไอ้กูรู้มันอยู่วิ่งตรงนี้มันจะเดินตรงนี้
Look out, guard.
เดี๋ยวตันมาให้ก่อนอยู่ห้องนั้นมีห้องบันได
Look out, guard.
Watch out,
Guard.
guard.
Guard, careful.
ระวังนะพี่ข้างหลังวะข้างหลังเข้าพี่พี่พี่ต้องรีบวิ่งก่อนเลย
Watch out, guard.
มันโผล่มา
เมื่อกี้แม่งกู หลบมุมแทบไม่ทันน่ะกูแบบอืม
Guard, careful.
เกือบแล้วไอ้เหี้ยจังหวะนั้นน่ะ
Watch out, guard.
ไหนแล้วอีกตัวนึงไอ้เหี้ย
นู่น พี่มันเดินกลับไปนะระวังนะห้องบันไดห้องบันได
นั่นกู
You're pushing your luck by staying.
อ๋อมันเอาซ้ายขวาได้ด้วยเหรอวะ
ได้ได้ได้
Guard, careful.
อยู่ห้องบันไดนะพี่ใช่ไหม
นั่นแหละ
อยู่ห้องบันไดใช่ไหม ระวังนะผมต้องตามนะต้องค่อยๆไป
Guard, stay back.
ตอนแรกมันตาไม่ดีสักพักนึงมันเริ่มตาดีเฉยเลยเว้ย
Guard.
อยู่ๆก็เป็นคนใส่แว่นขึ้นมาซะงั้นแหม
Look out, guard.
Look out, guard.
Camera.
Watch out, guard.
Watch out, guard. Guard, careful.
มีห้องพักตรงข้างหน้าพี่หนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้มันเดินวนแค่นี้แหละใช่ไหมห้องแค่นี้
Guard, stay back. Guard,
Watch out, guard.
careful.
No need to stay. Get out of there.
เอ๊ะได้
Watch out, guard.
Guard, careful.
ไม่รู้ก็ดูดีๆแล้วกัน ห้องนี้หมดเลยเหรอวะ
Look out, guard.
หลบแทบไม่ทัน
ตาอยู่มันเริ่มดีขึ้นเฉยแล้วแบบขึ้นแบบเร็วเลยนะพูดเลยอะ
อืม
ตาเป็นกล้องจุลทรรศน์เหรอฮะตาดีอะฮะ เสียวฟันเสียวฟันอีกนี้กูแกล้งกูแกล้งกูตั้งใจ กูก็เสียวเองเหมือนกันนะ โอ้เดินมาหน้าห้องกูเลยนะมึงมึงกล้านะมึงมึงเหิมเกิมเหรอ เดินกลับไปแล้วพี่ระวังนะ ห้องบันไดเดินกลับไป นู่น
Watch out, guard.
You're pushing your luck by staying.
ไอ้กูถึงไม่ไปสักทีมึงดูสิไอ้สัตว์
เงินนั่นน่ะเฮ้ยแม่งเห็น
เงินนะเนี่ย
Guard.
ตาดีตาดีก็ตาดี
Careful. Watch out. Guard.
พ่อชอบไปใส่แว่น
Guard. Careful.
ห้องของข้างล่างก็เห็นอีกคนตีนะก็คือเราไม่เราแทบจะไม่สามารถวางกระเป๋าตรงนี้ได้เลยพี่เพราะมันเดินวน
ไม่ได้มันเดินวน
ตัวไปไหนอะ
Look out. Guard.
หาก่อนเช็ค
อ๋ออยู่นู่น
Watch out.
ก่อนเช็ค
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Guard.
มาร์กอยู่มาร์กอยู่
เราต้องเช็คก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวซวยเราเข้าห้องนี้ไม่ได้ด้วย
Look out. Guard.
Look out, guard.
มันเดินวนแบบกวนตีนอะระวังนะพี่
ฝากไว้ตรงนี้ก่อน
Watch out. Guard.
เอาห้องอันตรายก่อนดีกว่า
Guard.
ตรงนี้วางได้อยู่มั้งใช่ไหม
น่าจะก็ค่อยไปอ่ะ
Stop dossing.
Look out. Guard.
Time to go.
เดินมาแล้วอ๋อไม่เดินอยู่ตรงนู้นอยู่ไป
ระวังตัวไม่รู้อยู่ไหน
ดูความสวยงามไปตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น
Guard. Careful. Guard.
เดินกลับไปไหมเดินกลับไปเดินกลับไป
Guard. Guard. Careful.
ห้องนี้หมดยังหมดแล้วยังเหลือในตู้
ตัวนี้อย่าไปเอาไอ้เหี้ยแม่งแค่เพชรเศษเพชรไม่จะเอาเหรอ
เฮ้ย เอา
เหี้ยเสียงที่หายเศษเพชร
ห้องนู้นยังไม่หมดอีกนะพี่ประกันเดินมา มันดูให้อยู่สมาให้อยู่
Guard.
กูเกือบเห็นกูไอ้สัตว์ระวังพี่แอบไปเลย
ระวังระวังระวัง ระวังเลยอะมันไปฝั่งนู้นคู่เลย
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
Why aren't you leaving?
ของกู
อ๋อไม่กูเห็นกระเป๋าโคตรอันตรายเลยนี่วางมุมไหนก็ไม่ได้เพราะมาเดินผ่านห้องมันหมดยังเดี๋ยวอีกตู้นึงใช่ไหม
Look out. Guard.
ระวังนะพี่ข้างหน้าพี่นะถ้าไม่แน่ใจมันจะเดินเข้าหรือเปล่าแต่ก็มีสิทธิ์อยู่
ชี้ชี้หน่อยชี้หน่อย
Guard.
นู่น
Careful.
ปากชี้ได้ไหม
ใช่
Guard.
Guard. Stay back.
เฮ้ย
Guard.
เฮ้ย
Look out. Guard.
ลูกเกากาชเลี้ยวซ้ายไปสิเลี้ยวดิหน้าห้องมึงอยู่แล้วเนี่ยไปวิ่งได้เลยวิ่งดึง เสียงเปียโนพอดีนะครับ
Watch out. Guard.
นี่กูไม่ทันเดินไปตรงนั้นเลย
You're pushing your luck by staying.
เศษเพชรก็ทำให้กูแตกได้เฮียก็บอก
Look out. Guard.
Guard.
อือฮึ
Careful.
ผมไม่ค่อยอยากจะเอาเศษเพชรอะไร
อย่าเผลอ พี่อย่าเผลอกดยิงกระจกนะ รู้เรื่องอะนะ
ไม่สนเท่าไหร่
เฮ้ย เร็วมากความเร็วเหนือ แสง
Watch out. Guard.
มึงมีอีกเหรอวะ มีอีกเหรอ วะกูไม่รู้ว่ายังมี
Look out. Guard. Look out. Camera.
วีด
มีขวานอีกอันหนึ่งหมดแล้ว
แล้ว
ห้องอื่นครบหมดยัง
อาจจะหมดแล้วมั้ง
เกลี้ยงแล้วพี่
ยังเล่า
ปะไปกันเถอะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
มากาได้อีก
Guard.
อยู่นี่อยู่นี่พี่ระวัง
Careful.
อ่า พี่อ้อมไปด้านหลังห้องใหญ่ดีกว่าไปตรงทางห้องบันไดทางซ้ายพี่อะ
อืมนี่เหรอ
พี่อ้อมมาทางนั้นเลยก็ได้ตอนนั้นก็ได้แล้วแล้วแต่พี่สะดวก เราจะไปกันแล้ว พี่รอฝั่งนู้นเลยบันไดอยู่ฝั่งนู้น
Look out. Guard.
หมดแล้วปะ ค่อยๆลง นั่นแหละ
ไม่เก็บหรอกไอ้เหี้ยแค่นี้
ถ้าล่มล่มเหมือน
Why aren't you leaving?
รอบนี้หมดแล้วเกลี้ยงไอ้สัส
เย่
เย้ success mission motherfucker เจ็ดล้านมาสั่น
เออ
ได้อีกนะ
ได้ได้อยู่
Like clockwork, just as planned.
Beautiful work, friends. You made less noise than my cat on that one.
อื ม
Now let's see what we can do with that artifact, yeah?
ถ้าไม่แบ่ง ให้พวกเหี้ยนั้นเรารวย อยู่นะ
โอ้
Duke will get to looking at it as soon as you get back to the safe house.
อะไรอะ item ใหม่ akimbo submachine
อืม
เอามาทำที่แย่ปืนใหม่เอ๊ะ